สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม w u w e 2 k 2 4กันจะมาเล่นโหมด my faction เล่นอีเวนต์นะปวดล็อกการ์ดลูบี้ลิต้าก็ให้ใช้การ์ดซินเวอร์เป็นซูเปอปร์สตาร์ซีรีส์หนึ่งแมตชนี้เป็นแมต ladder match นะไต่บันได อ่าเล,ลือกรอละลุยโอ้โหว่าละให้เราใช้การ์ดกาดก็พออย่างงี้นี่แหละบอดมันจะเขาเรียกว่าการ์ดส oh, ูงเบลสูงกว่าตลอดเลยประจำมาแมงรีเวิร์ด แน่หลายอีกไม่ทันเลยแม่งการ์ดแม่งโกงโอ้ไม่แน่จริงนี่หว่ามันน่าจะให้ใช้การ์ดอะไรก็ได้มันชอบทำให้เราเสียเปรียบนะลงมาดิรีบเหเฮ้ยบอดเวนน่แนะ ไม่ได้แหลกหรอกนี่อย่าเยอะอีหนูแม่ป้าอาบน้ำร้อนมาก่อนใส่หนักแม่งรีเวิร์ดอีกแล้วขยันรีเวิร์ดเยอะแล้วเยอะมากไม่ดีลงไปไปทำแต้มก่อนนะต้องทำเก้าสิบแต้มเวียนโอ้โห เล่นอีเวนต์ยากนี่ไม่เคยชอบนะหัวร้อนมันเอาเปรียบทุกอย่างอ่ะไปเอาอะไรบันไดตัวเดียวไม่พอต้องเบิ้ลแม่ขึ้นมาไอ้หนูวิ่งมาหนีเอาหน้าฟาดไป ใส่นัวนี่โอ้โหแมงรีเวิร์ดอีกเอ้ยขึ้นเลยเหรอรีบเหรอเฮ้ยอย่ารีบหนูไปต้องรีบพี่พี่ยังไม่รีบเลยจะรีบไปไหนหนูโอ้โหแม่งถีบขึ้นอีกแล้วโอ้ย โอ้โหโซนโดดรหล่อนี่จับอุ้มเลยโอ้ยทิ้งแม่งขลางเนี่ทิ้งได้ปะแมงรีเวิร์ดอีกขยันรีเวิร์ดชิบหายเลยอืมเอาอะไรโฮ้ยเก๊กเกกลางๆครับแล้วรอชาร์จก่อน ปื๊บบ๊มแม่งทีบิกโอ้ยลำคาญจริงบล็าาบอกไม่ได้ด้วยเกียดมึงเหลือเกินโอป้าจะคานไปไหนครับบอดแม่งโอ้โหแกแล้วเดี๋ยวตุ้ยแม่งนี่ตุย้ยตุ้ยลงมาตุย้ย ตุย้ยเออพุ่งใส่หรือโตอีกฮืฮาร์ดคอร์เนาะฮาร์ดคอร์ได้เลยนี่หรือเองโดนเองสมหน้าเดี๋ยวตั้งหลักเกี่ยวแม่งก็เหนื่อยง่ายนะการซินเวอร์ฟุบละเวงอ อะไรบล็อกไม่บล็อกช้ามากโอ้โหเอาเก้าอี้เหรอทีบโอ้โหอะไรวะหลบสิทนไม่ไหวละอไอ้บอดระยำตีมละงานนี้บล็อกอีก เ้ยบอกได้เออไปไปเว้ยไม่ไปถีบขานี่โซนทรีนโอ้ยฟูเป็นปะาเป้าปั้มแมทนี้เสร็จรีทายเลยเนี่ยนอนอีกแล้วนอนบ้านเหนอโอ้โหอลบดินี่นะย้ายขึ้นอนอีกแล้วครัรบ โอยภาษาจะกินท้าการระดับเดียวกันะนะมึงเละแล้วไอ้บอทโอ้ย,อยนอนแล้แต่ยืดหลบสิจ้าหนูถีบหน้าให้นอนนี่แหละเลิกนอนกี่โมงป้าโอ้จับอิกนี่จับทำไมสกกระโก มอนี่อะไรอะดีดีทีดีดีทีไงแล้วก็นอนครับโฮ้ยนอนทั้งแมตช์เหนื่อยใจมาใส่ซิกเนเจอร์ต่อทาวิตออฟเฟสแล้วก็นอนโอเคมานอนครับอีกสิบห้าแต้มนะโอ้หาย สายไฮไฟเออร์ด้วยต้องทำไดวิ่งสามรอบกับสถานการณ์แบบนี้ร <c oughs> ะยำจริงอีเวนต์มาสู้โอ้โแม่งทีบิกรายวันเนี่ย <c oughs> โอ้โบอดเอือ โอ้ยไม่ทานอีกโอ้โหเกียดเกียดจริงเออตีตีเลยเอาเข้าไปเออเออเอยอูบอทมันคงรู้เรื่องเยอะแล้วอื ต้องทำในวิ่งโอ้ยจะขึ้นเวทีโอ้ดูอมแมทนี้เห <laughs> มือนมาบนให้ฟัง <laughs> ไม่รู้จะพากให้มันมันยังไงแล้วแม่ถ้าเล่นหลังไม้นิดด่ายับโลดอันนี้ทำคลิปออกอากาศไม่ได้ไงถ้าหลังไม่โดนด่าเป็น แบบปล่อยสวนสัตว์อะ <laughs> ดูสภาพดิเหีย <c oughs> จริงอื่งยัยนแม่งขึ้นก่อนต้องทำไดวิ่งอะ่ะโอ้โหแม่งไว <c oughs> ป้าแม่งก็นอนขยันนอนนะ อะไรวะเนี่ยนี่โอ้โหแม่งบล็อกช้าการ์ดมันการ์ดแม่งแก่แล้วแล้วก็ป้าแม่งมานอนพิงตรงนี้โอ้ยระเกียด โอยแม่งดิตุย๋ยตุ๋ยลงมาเออฮตอนเรามาทชิฝายโออะไรเป็นอะไรหนูลงไปเออแต้มไม่ครบเนนจบไม่ได้อีกอีกสองรอบนะ โดดสองรอบโอ้โหจะบ้าแทบบ้าโดดถึงไหมเนี่ยฟุบเออถึงโอเคอีกรอบหนึ่งแม่งหลบว่าแล้วแม่งวิ่งด้วยโอป้าแม่งเดินช้ามากตุ๋ยแม่งจะแกะ ไม่ได้ปล,ปล่อยปล่อยโดนี้ปล่อยจบแมตช์โโโโนี้ขอฟารา่าสภาพอย่าหลบมึงเออขึ้นไปแก่ครับโหป้าทั้งนอนทั้งอืดปีนก็ชา้าสุดๆโอ้ยไม่โดนเรียบร้อยครับแม่ง เซตแมมกว่าจะชนะเป็นหนึ่งอีเวนต์ในดวงใจเลยมึงเนี่ยประชดแมสซุนทีนมากกดดันทุกอย่างเลยครับ อยังรอดนะครับแอดใครรอดก็คอมเมนต์มาด้วยฮนะใครไม่รอดก็คอมเมนต์ได้นะโอเคครับได้มาไม่รู้คุ้มป่ะเนี่ยการ์ดก็ไม่ใช่การ์ดแบบระดับสูงนะแค่รูบี้ฮนะแต่แม่งโคตรยากเลยสวนกับของรางวัลมากอะจะบอกว่าไม่สมเหตุสมผลก็ ก็ได้อะแต่ก็ไม่แน่นะไอ้การ์ดใบนี้มันอาจจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้าโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละโอ้ยอ <c oughs> ที่จริงมีอีกอีเวนต์นะแต่แอดมินไม่มีการ์ดไอ้ที่เขาบอกที่จริงไปซื้อในการ์ดมาร์เก็ตได้ แต่ดูรังวัลแล้วไม่อยากได้เลยการระดับรูบี้ฮะแต่ถ้าใครอยากได้ก็จัดไปนะมาบอกแอดด้วยว่าอยากไม่อยากอะอีเวนตนนี้แต่อีเวน้นนี้นี่สุดๆเลยแม่ด่าทั้งแมทโอเคครับคลิปนี้ไปกินยาฟลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ